สวัสดีค่ะ วันนี้ nanni มีอะไรนะคะ ก็มากับถุงใหญ่โตมโหฬารนิดนึงนะคะ เป็นกุชชี่นะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยถ้าใครที่ไปช็อปกุชชี่นะคะ ก็จะได้ถุงตัวกุชชี่ฉลอง 100 ปีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคอลเลกชันที่เป็นแบบเหมือนเป็นย้อนยุคไปอะไรประมาณนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่าแกะกล่องดูพร้อมๆกัน น้ำหนักของตัวกระเป๋านะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 15 เซนคูณ 20 เซนแล้วก็หนาอยู่ประมาณ 5 เซนค่ะ ใบนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือว่าเขามีสายมาให้ถึง 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็ทั้งสายหนังแล้วก็สายที่เป็นตัวผ้านะคะ
โอเคก็จะมีเป็นสายหนังนะคะ ส่วนตัวกระเป๋าก็จะมาพร้อมกับตัว care book นะคะ แล้วก็มีสายผ้า
นะคะเป็นตัวผ้าลินินนะคะ ด้านบนก็จะเป็นหนังคราฟนะคะ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นตัวผ้าใบนะคะ แล้วก็ trim ด้วยหนังคราฟทั้งหมด ตัวห่วงที่จะคล้องนะคะ เขาก็ออกแบบมาได้น่ารักมากๆเลยค่ะ กิ๊บชอบตรงนี้มากว่าค่อนข้างเป็นกิมมิคนิดนึงนะคะ เหมือนที่หนีบผ้านะคะ แล้วก็สามารถที่จะล็อกเข้าไปกับตัวต่อหูกระเป๋าได้เลยนะคะ
เนื้องาน
มีความดูทนทานตัวสปริงอะไรต่างๆก็ดีค่ะ ไม่แข็ง คือมันไม่แข็งแต่ว่าเวลาเราหนีบเนี่ยมันรู้สึกได้ถึงความแข็งแรงทนทานของสายกระเป๋านะคะ
ความยาว
ก็สามารถที่จะปรับระดับได้ถึง7 ช่องด้วยกันที่ปรับไว้นะคะ
ระยะที่
ก็คือสั้นที่สุดนะคะ ก็ส่วนตัวกิ๊บสูง 168 นะคะ พอยืนขึ้นมานะคะ ก็จะได้อยู่ในระดับนี้ ซึ่งคิดว่าก็กำลังพอดีนะคะ ในระยะที่เรากำลังจะเปิด
ถ้าเฉพาะ
เฉพาะสายผ้าที่จำหน่ายอยู่นะคะ ก็ตกอยู่ประมาณอยู่ 30,000 กว่าบาทนะคะ แต่อันนี้คือมาให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะต่อสายผ้าให้ดูให้เป็นแบบเหมือนแบบอยู่ที่แนบอยู่ที่หน้าอกเลยก็ได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าปรับเปลี่ยนได้แบบว่าหลากหลายมาก แล้วก็ค่อนข้างถูกใจมากๆเลยนะคะ ได้ตั้งแต่แบบยาวๆเลยไปจนถึงแบบสั้นๆนะคะ ก็ทำให้การแต่งตัวเราเนี่ยได้หลากหลายสไตล์มากยิ่งนะคะก็ราคาเป็นราคาเดียวกับใบใหญ่เลยนะคะ
ใบนี้ขึ้น
อยู่ที่ประมาณอยู่ 80,000 กว่าบาทนะคะ ส่วน detail รายละเอียดนะคะ ก็เดี๋ยวกิ๊บให้ดูชัดๆรอบๆนะคะ ตัวใต้กระเป๋าก็จะเป็นหนังคราฟทั้งหมดนะคะ ด้านหลังจะไม่ได้มีช่องอะไรแล้วนะคะ แล้วก็จะมีสแตมป์กุชชี่นะคะ แล้วก็มีเป็นป้ายหนัง มีว่ากุชชี่อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนด้านในด้านล่างไม่ได้มีช่องอะไรแล้วนะคะ
สำหรับ
การใส่ของนะคะ
แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋าตังค์ปกติกิฟใช้เป็นตัวค่อนข้างเป็นไซส์พิเศษนะคะ คือใหญ่กว่ากระเป๋าตังค์ยาวทั่วไปนะคะ ก็จะมีความแบบ แน่นนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าตังยาวทั่วไปนะคะ สามารถที่จะใส่ได้แบบเป๊ะเลย แต่เนี่ยค่ะ ก็คือตอนที่กิฟลองที่ช็อปเนี่ยกิฟก็ยังไม่กล้ายัดเข้าไปมากนะคะ เพราะก็เกรงใจ SA เขาแต่เรามาลองพร้อมกันที่นี่ก็ นิดนึงค่ะ ถ้ายัดไปอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ น่าจะลงแบบ สบายๆ ถ้าใจคิดว่าไปได้มันก็ต้องไปได้นะคะ โอเค สามารถที่จะ ยัดลงไปได้เรียบร้อยนะคะ ก็ถามว่ายังมีความหนาให้เหลือที่จะใส่มือถือได้หรือเปล่า ด้วยความยืดหยุ่นของผ้าใบนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้อีกสบายๆ ยกตัวอย่างเป็นตัวพาสปอร์ตละกันนะคะสองเล่มประกบกันนะคะ แทนมือถือไปเลยนะคะ ก็ใส่เข้าไปอีก โอ้ย สบายมากนะคะ ไปได้เลย ไม่มีปัญหา แล้วก็เนี่ยค่ะ กดดูยังมีช่อ
เป๋าตังเหลืออยู่
งสั้นนะคะกิ๊บขอยกตัวอย่างเป็นโบเดก้าละกันนะคะ เป็นไซส์มาตรฐานของกระเป๋าตังค์สั้นทั่วไปนะคะ โอ้ยคือเหลือๆเลยค่ะ สามารถที่จะใส่อุปกรณ์เสริมสวยสารพัดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลับแป้ง ลิปสติกนะคะ หรือจะเป็นผ้าพันคอยังได้ จะใส่กระเป๋าตังค์เข้าไปอีกสักใบหนึ่งก็ยังได้เลยค่ะ สบายมากเลย แล้วก็ผ้าใบไม่ได้มีความเสียทรงอะไรเลยนะคะ เข็มขัด เสียบลงไปไม่ได้มีmagnet หรืออะไรในการที่จะดูด ปิดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแค่ช่องเข็มขัด แล้วก็เป็นลิ้นของตัวหนัง แล้วก็เสียบลงไปเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าใช้งานง่ายเพราะเวลาเราเปิดปิดการใช้นะคะ ก็สบายๆไม่ต้องกังวลในเรื่องของว่าเราใส่ลงไปแล้วแบบมันเสียบลำบากหรือมันจะขูดขีดไหมอะไรยังไงคือค่อนข้างชอบในจุดนี้เหมือนกันที่มันทำให้การเปิดปิดกระเป๋าเนี่ยง่ายและสะดวกนะคะ เปลี่ยนชุดซะเหนื่อยเลยนะคะ ก็ ให้เห็นว่ากระเป๋าเนี่ยเขาสามารถที่จะไปได้กับ หลายๆลุคว่าจะเป็นในลักษณะของเรียบหรูทางการ ถือไปงานกลางคืนนะคะ เป็นแบบคลัชหรือว่าจะเป็นแบบสะพายไปภูเขาซาฟารีไปทะเลน้ำตกโอ้โหเที่ยวทั่วไทยนะคะ ไปทั่วโลกแต่ว่าจะ
ค่อนข้างที่
timeless แน่นอนนะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ที่น่าสนใจก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไงก็ตามนะคะ ทุกท่านก็ขอให้ห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย